They are coming.
Kill the Batman.
Damn it, Dufresne, you're putting me behind.
หนังหลายเรื่องที่อยู่ในดวงใจของใครหลายๆคน ที่บางเรื่องอาจจะเป็นหนังที่ผ่านมาแล้วนับ 10 ปีครับ แล้ววันนี้ผมจะหยิบเอา top 10 ของเว็บ IMDb เว็บจัดอันดับหนังน่าดู เพื่อใครที่ยังไม่ได้ดู และยังไม่มีข้อมูลครับ เพื่อในการตัดสินใจในการหยิบเอาหนังเรื่องนั้นมาดูครับ ใน top 10 นี้จะมีเรื่องอะไรบ้าง ไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับ
Sauron needs only this ring.
อันดับที่ 10 The Lord of the Rings The Fellowship of the Ring หนังภาคแรกของไตรภาค The Lord of the Rings ครับ โดยได้ผู้กำกับอย่างปีเตอร์แจ็กสัน เป็นภาพยนตร์ที่สร้างชื่อให้กับเขาเป็นอย่างมาก จนทำให้คนทั่วโลกได้รู้จักกับผู้กำกับคนนี้ครับ โดยหนังเรื่องนี้ได้รับรางวัลออสการ์ถึง 4 สาขา แต่งหน้ายอดเยี่ยม ถ่ายภาพยอดเยี่ยม เทคนิคพิเศษทางภาพยอดเยี่ยม ดนตรีประกอบยอดเยี่ยม หนังได้เล่าถึงโลกมิดเดิลเอิร์ธที่สุดแสนจะแฟนตาซีที่เต็มด้วยหลากหลายเผ่าพันธุ์ แหวนที่ครอบครองโลกด้วยอำนาจมืดที่อยู่ในมือของซารอน พวกมนุษย์ คนแคระและเอลฟ์จึงต้องหาทางเพื่อกำจัดแหวนวงนี้ จนเกิดการเดินทางที่ยิ่งใหญ่ของคนแคระที่ชื่อว่าโฟโด หนังเรื่องนี้ได้คะแนนจาก IMDb อยู่ที่ 8.8 เต็ม 10 ครับ หนังได้ออกฉายในวันที่ 10 ธันวาคม ในปี 2001 ครับ โดยหนังได้ทำรายได้ทั่วโลกไปถึง 887.8 ล้านเหรียญสหรัฐ จากทุนสร้าง 93 ล้านเหรียญสหรัฐ อันดับที่ 9 The Good The Bad and The Ugly หนังคลาสสิกที่เต็มเปี่ยมไปด้วยคุณภาพของเรื่องราวและโปรดักชันที่อยู่ในสมัยนั้นครับ หนังว่าโดยเรื่องราวของคาวบอย 3 คนที่ประกอบไปด้วย The Good นักแม่นปืนที่เป็นนักล่าฆ่าหัว The Bad นักฆ่ารับจ้างผู้โหดเหี้ยม และ The Ugly หัวขโมยและอาชญากร ซึ่งทั้ง 3 คนก็ได้โคจรมาเจอกันเพื่อออกตามหาเงินของสหพันธรัฐของอเมริกาที่ได้หายไปในช่วงสงครามกลางเมืองครับ โดยหนังเรื่องนี้ได้คะแนนจาก IMDb อยู่ที่ 8.8 เต็ม 10 ครับ และหนังก็ได้ออกฉายในวันที่ 23 ธันวาคม ในปี 1966 โดยหนังเรื่องนี้ทำรายได้ทั่วโลกอยู่ที่ 25.1 ล้านเหรียญสหรัฐ จากทุนสร้าง 1.2 ล้านเหรียญสหรัฐเท่านั้นครับ
Come on, let's get in character.
อันดับที่ 8 Pulp Fiction เขย่าชีพจรเกินเดือด ผลงานกำกับที่สร้างชื่อให้กับเควนติน ตารันติโน และเสริมทัพด้วยนักแสดงชั้นแนวหน้า อย่างจอห์น ทราโวลตา ซามูเอล แจ็กสัน บรูซ วิลลิส อูมาเทอร์แมน หนังได้เล่าถึงเรื่องราวอาชญากรที่มีตัวละคร2คน นั่นก็คือวินเซนต์และจูนสองมือปืนคู่หูนักฆ่าที่เป็นลูกน้องเจ้าพ่อที่คอยตามทวงหนี้และจัดการใครก็แล้วแต่ที่คิดจะทรยศแก๊งของพวกเขา สิ่งที่โดดเด่นที่สุดของหนังเรื่องนี้นะครับ นั่นก็คือการถ่ายทอดเหตุการณ์ในเรื่อง เพื่อเชื่อมโยงทั้ง 3 เหตุการณ์เข้าด้วยกันด้วยวิธีการแปลกใหม่และน่าสนใจครับ หนังเรื่องนี้ IMDb ให้คะแนนอยู่ที่ 8.9 เต็ม 10 ครับ และหนังได้ออกฉายในวันที่ 12 พฤษภาคม ในปี 1994 ครับ โดยหนังได้ทำรายได้ทั่วโลกอยู่ที่ 213 ล้านเหรียญสหรัฐ จากทุนสร้างเพียง 8.5 ล้านเหรียญสหรัฐเท่านั้นครับ
'Tis time. The crownless again shall be king.
อันดับที่ 7 The Lord of the Rings The Return of the King หนังภาคสุดท้ายในไตรภาค The Lord of the Rings ครับ จากผู้กำกับปีเตอร์แจ็กสัน ในภาคนี้ถือว่าทำออกมาได้ดีทีเดียวครับ หนังเก็บรายละเอียดจากนวนิยายออกมาได้เป็นอย่างดีครับ การันตีด้วยการรับรางวัลในทุกสาขาที่เข้าชิงออสการ์ครับ และสร้างสถิติคว้าไปได้ถึง 11 รางวัล ในสาขาภาพยนตร์ยอดเยี่ยม ผู้กำกับยอดเยี่ยม บทภาพยนตร์ดัดแปลงยอดเยี่ยม กำกับคิวยอดเยี่ยม ออกแบบเครื่องแต่งกายยอดเยี่ยม ลำดับภาพยอดเยี่ยม แต่งหน้ายอดเยี่ยม ดนตรีประกอบยอดเยี่ยม เพลงประกอบภาพยนตร์ดั้งเดิมยอดเยี่ยม บันทึกเสียงยอดเยี่ยม และเทคนิคพิเศษยอดเยี่ยมครับ นับเป็นหนึ่งภาพยนตร์ที่ได้รางวัลออสการ์มากที่สุดในโลกครับ หนังเรื่องนี้ได้คะแนน IMDb อยู่ที่ 8.9 เต็ม 10 ครับ และหนังก็ได้ออกฉายในวันที่ 19 ธันวาคม ในปี 2003 ครับ โดยหนังได้ทำรายได้ทั่วโลก 1,112 ล้านเหรียญสหรัฐ จากทุนสร้าง 94 ล้านเหรียญสหรัฐ อันดับที่ 6 Schindler's List ชะตากรรมที่โลกไม่ลืม หนังที่สร้างจากเรื่องจริงในสงครามโลกครั้งที่ 2 ครับ กำกับและร่วมผลิตโดยสตีเวน สปิลเบิร์กพ่อมดแห่งวงการฮอลลีวูดครับ ถือว่าเป็นหนังที่ทรงพลังที่สุดเรื่องหนึ่งครับ เรื่องราวของนักธุรกิจชาวเยอรมนีที่มีนามว่าออสการ์ ชินเลอร์ ได้เดินทางมายังโปแลนด์เพื่อจะสร้างโรงงานจนกระทั่งกองทัพนาซีได้ทำการไล่ล่าชาวโปแลนด์ที่มีเชื้อสายยิวเพื่อที่จะสังหารพวกเขาอย่างโหดเหี้ยม ออสการ์ได้เห็นความโหดเหี้ยมของพวกทหารนาซี เขาจึงตัดสินใจช่วยเหลือคนงานชาวยิว โดยหนังเรื่องนี้ได้คว้ารางวัลออสการ์ถึง 7 สาขาครับ ภาพยนตร์ยอดเยี่ยม ผู้กำกับภาพยนตร์ยอดเยี่ยม บทภาพยนตร์ดัดแปลงยอดเยี่ยม ผู้กำกับภาพยนตร์ยอดเยี่ยม ลำดับภาพยอดเยี่ยม กำกับคิวยอดเยี่ยม และดนตรีประกอบยอดเยี่ยมครับ หนังเรื่องนี้ได้คะแนนจากเว็บ IMDb อยู่ที่ 8.9 เต็ม 10 ครับ และหนังก็ได้ออกฉายในวันที่ 30 พฤศจิกายน ในปี 1993 ครับ และหนังก็ได้ทำรายได้ทั่วโลก 321.2 ล้านเหรียญสหรัฐ จากทุนสร้าง 22 ล้านเหรียญสหรัฐ
On the point of that knife, a man's life is at stake.
อันดับที่ 5 12 Angry Men 12 คนพิพากษา เป็นเรื่องราวของ 12 ลูกขุนที่กำลังประชุมเพื่อตัดสินคดีฆาตกรรม ที่มีผู้ต้องสงสัยนั่นก็คือ เด็กชายคนหนึ่งท่ามกลางกระแสที่คนส่วนใหญ่ในห้องประชุมต่างเตรียมตัดสินว่าเด็กชายคนดังกล่าวมีความผิดจริง เป็นหนังที่มีแต่บทพูดครับ ถกเถียงกันเพื่อที่จะหาฆาตกรทั้งเรื่องครับ ถ้าบทหนังไม่แข็งแรงพอคงจะน่าเบื่อเอามากๆครับ แต่หนังเรื่องนี้กลับสะกดคนดูได้อยู่หมัด หนังได้คะแนนจากเว็ป IMDb อยู่ที่ 8.9 เต็ม 10 ครับ และหนังก็ได้ออกฉายในปี 1957 โดยหนังทำรายได้ทั่วโลกอยู่ที่ 2 ล้านเหรียญสหรัฐ จากทุนสร้าง 330,000 เหรียญสหรัฐเท่านั้นครับ อันดับที่ 4 Batman The Dark Knight อัศวินรัตติกาล คือหนังซูเปอร์ฮีโร่ที่ประสบความสำเร็จในทุกแง่มุมครับ การันตีผลงานผู้กำกับจากคริสโตเฟอร์โนแลน สุดยอดผู้กำกับผู้ปลุกให้แบทแมนกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้ง หนังภาคต่อจากแบทแมน Begins ครับ แบทแมนผู้ที่ต้องการทำลายล้างองค์กรอาชญากรรมในเขตก็อตแทมให้สิ้นซากและยังได้คู่ปรับในภาคนี้ ตัวร้ายตลอดกาลนั่นก็คือโจ๊กเกอร์ ตัวร้ายที่มีความฉลาดและบ้าดีเดือด หนังได้รับเสนอเข้าชิงรางวัลออสการ์ถึง 8 สาขาครับ แต่ก็คว้ามาได้แค่ 2 สาขา นั่นก็คือลำดับเสียงยอดเยี่ยม นักแสดงสมทบชายยอดเยี่ยม หนังได้คะแนนจากเว็ป IMDb อยู่ที่ 9 เต็ม 10 ครับ และหนังก็ได้ออกฉายในวันที่ 17 กรกฎาคม ในปี 2008 ครับ โดยหนังทำรายได้ทั่วโลก 1,000 ล้านเหรียญสหรัฐ จากทุนสร้าง 185 ล้านเหรียญสหรัฐ
Merciless crime organization in the world.
Is it true that in the year 1950 you devised the murder?
อันดับที่ 3 The Godfather Part 2 มาเฟียระดับตำนาน หนังภาค 2 ในชุดไตรภาค หนังจะพาเราไปสำรวจชีวิตวัยเด็กของดอนวีโด โดยย้อนกลับไปในช่วงที่เขาเพิ่งย้ายเข้ามาอยู่ในเมืองนิวยอร์กครับ หนังจะตัดการสลับระหว่างชีวิตของดอนที่ก่อร่างเส้นทางสู่ความเป็นมาเฟียขาใหญ่ประจำเมือง กับชีวิตของไมเคิลในช่วงที่ต้องเผชิญความท้าทาย เพื่อขึ้นมาเป็นใหญ่ในแก๊งมาเฟีย โดยหนังเรื่องนี้ได้คะแนนจากเว็ป IMDb อยู่ที่ 9 เต็ม 10 ครับ และหนังก็ได้ออกฉายในวันที่ 12 ธันวาคม ในปี 1974 โดยหนังทำรายได้ทั่วโลก 48 ล้านเหรียญสหรัฐ จากทุนสร้าง 13 ล้านเหรียญสหรัฐครับ
Good.
อันดับที่ 2 The Godfather จุดเริ่มต้นมาเฟียในตำนาน หนังขึ้นหิ้งของใครหลายๆคนครับ ซึ่งเป็นหนังที่ดัดแปลงมาจากนวนิยายครับ หนังได้เล่าถึงดอนวีโดเจ้าพ่อมาเฟียชาวอิตาลีผู้ทรงอิทธิพลจนกระทั่งเขาถูกเล่นงานจากแก๊งยาเสพติดทำให้ครอบครัวของเขาและแก๊งของเขาเองก็ต้องหาคนที่จะมาสืบทอดตำแหน่งนี้ได้ ความโดดเด่นของ The Godfather คือการเล่าเรื่องของตัวละครที่มีมิติทำให้คนดูลุ้นในการค่อยๆไต่ระดับขึ้นมามีอำนาจ จนเขาขึ้นมาครองเมืองนิวยอร์กได้ทั้งเมือง โดยหนังเรื่องนี้ได้คะแนนจากเว็บ IMDb อยู่ที่ 9.2 เต็ม 10 ครับ และหนังก็ได้ออกฉายในวันที่ 14 มีนาคม ในปี 1972 โดยหนังทำรายได้ทั่วโลก 133 ล้านเหรียญสหรัฐ จากทุนสร้างเพียง 6.5 ล้านเหรียญสหรัฐเท่านั้นครับ
By the power vested in me by the state of Maine, I hereby order you to serve two life sentences back to back, one for each of your victims. So be it.
อันดับที่ 1 The Shawshank Redemption มิตรภาพ ความหวัง ความรุนแรง บทหนังได้ดัดแปลงมาจากเรื่องสั้นของสตีเวนคิงครับ นักเขียนนิยายสยองขวัญ หนังว่าด้วยเรื่องราวของแอนดรู นายธนาคารที่ถูกจับตัวในข้อหาฆาตกรรมภรรยาและชายชู้ แม้เขาจะจำเหตุการณ์ในคืนเกิดเหตุไม่ได้ เพราะความเมา เขาจึงต้องถูกส่งตัวมายังเรือนจำ มีทั้งเรื่องราวมากมายที่เกิดขึ้นในเรือนจำแห่งนี้ ทั้งมิตรภาพ การเอารัดเอาเปรียบ การฉ้อฉล รวมถึงปัญหาอีกมากมายครับ นี่คือหนังที่ได้คะแนนสูงสุดจากเว็บ IMDb มาเป็นเวลาอย่างยาวนาน และยังไม่มีหนังเรื่องไหน สามารถล้มแชมป์ได้ครับ หนังมีความยอดเยี่ยม สมบูรณ์ในทุกรายละเอียด ไม่ว่าจะเป็นนักแสดง การถ่ายทำ บทภาพยนตร์ นี่คือหนังที่ห้ามพลาดโดยประการทั้งปวงครับ ด้วยหนังเรื่องนี้ได้คะแนนจากเว็บ IMDb อยู่ที่ 9.3 เต็ม 10 ครับ และได้ออกฉายในวันที่ 12 กันยายน ในปี 1994 โดยหนังได้ทำเงินทั่วโลก 28 ล้านเหรียญ สหรัฐ
Power vested in me by the state of Maine, I
จากทุนสร้าง 25 ล้านเหรียญสหรัฐ
two life sentences back to back.
และนี่คือท็อป 10 หนังที่ถูกจัดอันดับจากเว็บ IMDb ครับ 10 หนังที่มีคะแนนสูงสุด หนังเรื่องไหนที่ถูกใจหรือยังไม่ดูต้องหามาดูให้ได้นะครับ และนี่คือ 10 หนังดี คะแนนสูงสุดจากเว็บ IMDb สำหรับวันนี้ผม Mr.K สตูดิโอขอขอบคุณและสวัสดีครับ
Damn it, new friend, you're putting me behind.